ต้องเอาไอ้นี่แหย่
ทุกห้องมันพอดีแต่ห้องนี้มันช่องเล็กค่ะอาจารย์
อ๋อ
ต้องปรับไอ้ฝอยต้องปรับฝอยที่นะคะ
อ๋อเหรอไม่เท่ากัน อ๋อเหรอ อ๋อ
ข้างบนมันจะช่องใหญ่
อืมอืมอืม โอ้ เสียง ชัดเลย โอเค
โอเคค่ะ